พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่านะครับอย่าสิไล่ลืมถิ่มผักกระโดนต้นเก่า อย่าไปละโคตรเสือไปหลงย่องผู้อื่นดีพี่น้องเอ๋ย เอานะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> เอาสวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับ มื้อนี้ก็นะครับมาสรุปแนวทางให้พี่น้องนะครับพร้อม เปิดโชคเปิดทรัพย์รับดวงให้พี่ให้น้องกันนะครับผม ขอบารมีปู่ย่าเนาะพี่น้องเนาะขอให้มาขอให้เขาขอให้เฮงขอให้ปังพี่น้อง ขอให้เปิดโชคเปิดทรัพย์รับดวงนะครับเอาจังว่ากันถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เรามาสรุปของเราก่อนนะครับแนวทางนะครับสูตรหวยต่างๆเนาะ เอาไว้พี่น้องเบื้องก่อนนะครับพิจารณากันตามสูตรเด้อพี่น้องนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆพิจารณากันเบื้องนะครับ ไปกันช้าๆนะครับ ผมก็อยากให้ได้นะเห็นไหมวันเมื่อวานวันก่อนนี่หน้ามืด ไม่รู้ว่าหวยเข้าหวยออกนะพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เอ่อเพราะอะไรเพราะมันหลุดไปหมดนะครับแต่มันมีอยู่นะตัวที่มันมานะ แต่ผมไม่ได้ลงเฉยๆพี่น้องเพราะว่ามันเยอะผมก็ต้องตัดแล้วก็ต้องคัดทิ้งไปเยอะอยู่นะครับ ก็พอสมควรนะครับ ส่วนนะครับตัวที่มันมาของงวดก่อนโน้นนะครับก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ เออไม่ใช่ว่าขี้ร้ายทั้งหมดนะพี่น้องอาทิตย์ก่อนเรายังได้กันอยู่นะ เออหลุดไปสองวันเนาะวันหนึ่งเราก็ได้อยู่เนี่ยวันที่มันออกสามเจ็ดเนี่ยพี่น้องนี่ ไหนล่ะสามเจ็ดเจ็ดสามนั่นแหละนะครับ สรุปเออใช่สรุปวันนั้นนะสรุปนะครับสรุปล่างนะวันนั้นเนาะ ผมก็ให้พี่น้องดูอยู่นะครับ แต่นะครับของวันของวันจันทร์นะมันหลุดกระจายเลยนะครับ หน้ามืดพี่น้องไม่รู้ว่าหวยเข้าหวยออก เอาขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปของเราวันนี้แล้วกันนะครับวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนหกแปด นะครับ เอาพิจารณากันดูพี่น้องนะครับ ของเลขมีที่มาห้ากับหก นะครับหกเน้นๆนะครับเน้นสอง หก สาม หกแล้วก็แปด หก นะครับชุดกันก็จะมีหก เก้านะครับผม แล้วก็ สูตรใหม่มาแรงนะครับเน้นให้ที่สี่นะครับรองที่หนึ่ง นะครับสี่ก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่แล้วก็หก สี่นะครับนี่เนาะพี่น้อง ชุดกันนะครับที่มีสี่นะ ถ้าติดหนึ่งก็เป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ บนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นะครับของปู่ศูนย์เจ็ดนะครับให้ศูนย์กับหนึ่งมานะครับ เน้นมากที่ศูนย์ก็ศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับผม อ่ะแล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดล่างนะครับของผมเองนะ ไปที่สองนะครับสองนะครับรองที่สาม สองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดนะครับชุดกันก็จะมีสามสองชุดเดียวนะครับ อ่ะหมดแล้วพี่น้องแค่นี้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะ ขวาหาความน่าจะเป็นไปด้วยกันพี่น้องนะครับตัวเลขแนวทาง รู้สึกว่าวันนี้นะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายท่านก็นะครับจะไปเที่ยวลอยกระทงกันพี่น้อง สองทุ่มครึ่งก็รุ่นหวยไปจักกันพี่น้องนะครับค่อยไปนะครับ วันนี้นะครับจะทำเป็นของขวัญนะครับให้พี่น้อง เอาไปเป็นวันลอยกระทงกันแล้วกันพี่น้องนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะมาไหมแต่ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ วันนี้นะครับพี่น้องนะครับผมจะให้ไปที่ บนนะพี่น้องเด้อสามและสี่นะครับเป็นชุดบน ที่แรกผมกะว่าจะให้ตัวเดียวเลยเด้พี่น้องนะครับ แต่มันจะเก่งไปแล้วพี่น้อง <laughs> ให้สามกับสี่นะครับ แล้วมาดูชุดที่มีสี่ของเรานะครับ สี่อะไรนะพี่น้องสามและสี่เนาะก็จะมีนะครับศูนย์สี่นะครับแล้วก็มาที่นะครับสี่สองแล้วก็มาที่นะครับเจ็ดสี่ส่วนสามนะครับก็จะมีสามสองนะครับชุดกันชุดกันเนื้อพี่น้องนะครับก็คือสี่สามตัวเดียวนะครับบอกง่ายๆว่าพี่น้องเนาะวันนี้นะผมขอลุ้นไปที่สี่ขอลุ้นไปที่สี่นะครับขอลุ้นไปที่สี่เลยนะครับสำหรับบนนะนะครับเอาเราทำเราทำกันไปทีละชุดแล้วกันพี่น้องก็จะมีศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ สี่สองนะครับสี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่สามนะครับคนที่ชอบสามก็มีสามสองกับสามสี่เด้อพี่น้องนะครับเออแล้วก็เน้นกันไปทีละชุดแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเออจะได้ไม่ลายหูลายตานะครับสี่ก็จะมีนะครับผมให้พี่น้องเน้นสี่ไว้ตัวเดียววิ่งรูดได้เอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์สี่นะครับสี่สองนะครับมันจะออกย้ำเตือนตัวเก่าไหม สี่เจ็ด นะครับแล้วก็สี่สาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ไม่รู้จะมาไหมนะครับ แต่นะครับมันเด่นมากนะครับวันนี้เด้อพี่น้องเด่นมากถึงมากเลยนะครับ ศูนย์สี่สองสี่นะครับเจ็ดสี่ อ่ะมาดูชุดล่างนะครับมาดูชุดล่างเอาพิจารณากันนะครับไว้ข้างๆนี่แหละพี่น้องนะครับ มาดูชุดล่างกันวันนี้นะ ล่างนะครับผมให้ไปที่นะครับชุดล่างเนาะ ไปที่ห้านะครับและหก นะครับ ห้าและหก นี่พี่น้องห้ากับหก พี่น้องจับวินออเดอร์นี่นะครับชุดสี่ตัวสามสี่ห้าหกนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้อยู่ชุดนี้นะชุดวินนี่นะครับ มันมีตัวไหนที่มานะครับประกบได้มั่งนะครับ ที่มีห้าและหกก็พี่น้องวันนี้เนาะ ห้ากับหก ถ้าห้ามานะครับ เอาเอานี้ก่อนนะพี่น้องเอาห้าก่อนเนาะห้านะครับก็จะมี มันจะออกตัวเก่าได้อยู่บ่เนาะพี่น้องอืม แต่มันมันเด่นมากเลยพี่น้องตัวเก่า นะก็จะมี นะครับ เอาศูนย์ห้า แล้วก็มาที่นะครับห้าหก ส่วนหกนะครับถ้าหกวันนี้ก็จะเป็นหกเก้า หกเก้านะครับแล้วก็มาที่หกเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวชุดรองนะครับชุดรอง นะครับกันไว้นะครับชุดกัน ชุดกันวันนี้นะครับผมขอนะครับประกบคู่นะครับข้ามขั้วก็คือ สี่หก นะครับแล้วก็หกสามเด้อพี่น้องนี่สำขอล่างก็เยอะหน่อยพี่น้องวันนี้ นะครับเพราะว่าตัดแล้วมันไม่ลงตัวจริงนะครับ ตัดไม่ลงตัวเลยวันนี้นะวิ่งรูดให้ที่หกตัวเดียว นะครับวิ่งรูดเด้อพี่น้องนี่หก พี่น้องมักหาพี่น้องก็เล่นห้ามีไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ส่วนหกผมก็จะให้ไปที่หกเก้านะครับ ห้าหก หกสี่ แล้วก็หกสามนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับชุดนี้ก็กันไว้ นี่ก็สวยนะครับ มันก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่นะครับเน้นไปเลยที่หก อืมใครจะเน้นอะไรผมไม่รู้หรอก แต่ผมชอบหกมากกว่านี้นะ หกพี่น้องนี่ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวจะให้เน้นๆอยู่ นะครับแล้วค่อยมาดูกัน ของผมมันเด่นนะครับบนนี้สามกับสี่นะครับล่างให้ห้ากับหกไป เน้นไปที่หกนะครับพี่น้องเน้นไปที่หก เน้นไปที่หกเราเอาชุดงบน้อยให้พี่น้องก่อน ชุดงบน้อยเนาะ สี่นี่สี่สวยที่พี่น้องนี่พี่น้องกันตัวนี้ไว้ด้วยแล้วสี่นี่นะ สี่นี่สี่หนึ่งนะพี่น้องสี่หนึ่ง อ่าสี่หนึ่งนี่ นี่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 นะครับอีกตัวหนึ่งนี่น่าสนมาก จะให้อยู่ละเนี่ยให้อยู่นี้แหละนะพี่น้องเดี๋ยวเอาค่อยแคปกันทีหลัง เอามาดูชุดงบน้อยแล้วกันนะครับงบน้อยวันนี้ผมก็ ทำยากนิดหนึ่งพี่น้องเพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างนะครับไม่นิ่งนะครับ เพราะว่านะครับมันหลายสูตรพี่น้อง กว่าเราจะคัดได้เนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยตัดตัวหนึ่งเสียดายตัวหนึ่งพี่น้องนะครับ ตัดตัวเสียดายตัวหนึ่งนะครับ บนนะครับในชุดงบน้อยนะครับให้สี่ นะครับ ให้สี่ไป นะครับสีอะไร พี่น้องชอบสีไหนผมชอบตัวนี้ได้พี่น้องวันนี้เนาะ อ่ะให้ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ เจ็ดสี่ นี่นะพี่น้องชอบมากเด้อ นี่คือตัวที่ผมชอบไม่ใช่ตัวมันจะออกเด้อพี่น้องแต่ขอให้มาแล้วกันนะครับตัวที่ผมชอบมากๆส่วนวันนี้หกนะครับ หกล่างนะครับ ผมก็จะให้ไปที่หก เก้านะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หก สี่นะครับ คือเนี่ยครับหลักๆแล้วในสี่ตัวนี้เด่นเด่นผมเด่นมากเลยพี่น้องนะครับ อ้าวเลขทูบก็มาแล้วพี่น้องนะครับ เลขทูบวันนี้ทำไมมันไปออกตัวผมตัดล่ะหรือว่ามันจะมา โอ้ยถ้ามาตัวนี้นี่ผมสวยเลยพี่น้องเพราะว่าผมตัดผมตัดอย่างเยอะเลย มันตัวเลขมันเยอะพี่น้องจริงวันนี้ตัวเลขเยอะมากนะครับ เยอะถึงเยอะมากเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวเลขทูปให้พี่น้องก่อนแล้วค่อยเอาสามตัวเนาะอ่ะไม่หมดแล้วล่ะ นี่นะพี่น้องนี่ตัวผมตัดเลย ทั้งหมดนี่คือตัวที่ผมตัดทิ้งเลยพี่น้องนี่ นี่นะครับเอานะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าตัดตัวไหน ผมตัดเก้าศูนย์นะพี่น้องวันนี้เนาะ อืมแต่ทำไมมาเลขทูบล่ะพี่น้อง สาม ศูนย์ เก้านะครับ นี่แหละตัวที่ผมตัดทิ้งไงก็คือศูนย์สามและศูนย์เก้านี่แหละ ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวนี้ไหมนะครับ นี่นะพี่น้องเลขทูบเด้อนะครับเอา เอายังไม่ครบชุดเอาขออีกเอาขออีกนะครับ ชุดวินนะ ผมจะให้ชุดวินไปด้วยพี่น้องนี่วันนี้นะให้ชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับชุดสี่ตัวก็จะมี เอ่ออะไรชุดสี่ตัวจะมี หนึ่ง สี่ หกนะครับนี่คือชุดวิน นะครับ นี่เดี๋ยวพี่น้อง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับ ชุดสามตัวถ้าผมนะครับวันนี้นะ ผมจะให้พี่น้องไปนะครับสี่ตัวเลยแล้วกันนะครับ เก้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับแล้วก็มาที่ หก สี่ สี่ ศูนย์ แล้วก็มา หก เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ดอ่านี่พี่น้องก็จะประมาณนี้นะ พี่น้องไม่ชอบพี่น้องเอาในนี้ไปจับวินเอานะครับไปตัดไปคัดเอาทีหลังนะครับ ก็จะมีนะครับชุดที่ผมชอบเด้อพี่น้องนี่ เอามันก็ชอบตั้งสี่ชุดแต่มีแค่สี่ชุดเองนะครับ เอาพี่น้องแคปดูนะครับแคปเอาไว้ทะเบิ้งนั่นแหละพี่น้องนะครับ ไว้พิจารณากันนะครับ แต่นะครับพี่น้องพี่น้องระวังด้วยเด้อศูนย์เก้านี่ นี่ผมให้พี่น้องระวังเลยนี่เพราะว่าเป็นตัวที่ผมคัดออกเด้อนี่ เอาบอกตรงๆเลยผมตัดทิ้งเลยวันนี้นะ ศูนย์เก้านี่นะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สามแคปพี่น้องแคปเสร็จแล้วเหมือนบ่ครับ เอาเก็บนะครับขอปิดท้ายคลิปด้วยนะครับสรุปบนและก็สรุปล่าง นะครับตามนี้นะครับ เห็นไหมพี่น้อง เพราะว่ามุมกล้องผมมันไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่านะครับ ขากล้องมันเล็กพี่น้องนะครับ เอาตามนี้นะพี่น้องเนาะสี่นะครับพี่น้องชอบศูนย์ก็สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ สี่สามนะครับหนึ่ง สอง สามคู่สี่คู่นี้ นะครับส่วนล่างก็จะเป็นหก หก เก้า หก ห้านะครับสี่ หก หก สาม ตามนี้แล้วพี่น้องนะครับมักจัดขัดพานนะครับหรือว่าจะชอบชุดงบน้อยพี่น้องก็ค่อย ว่ากันนะครับย้อนไปเบิ้งแล้วก็ ตามนั้นพี่น้อง เอาวันนี้ก็จะไปช่วยงานขาวดำอยู่ข้างบ้านนะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วนะครับให้แล้วแนวทางขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ เลขทูปก็ระมัดระวังกันด้วยเผื่อเข้ามานะพี่น้องเนาะศูนย์เก้านะครับนี่เนาะ เก้าศูนย์สามนะครับ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังมานโชคดีนะครับเนาะขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้ดีขอให้มีในวันลอยกระทง นะครับทั้งใดก็จะลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนครับผม